ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบรายการ Dead in Gamer กับผมเดดยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันด้วยนะครับผมสำหรับตัวของเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นในส่วนของการรีวิวตัวของพระแม่คางูยะนะครับผม re-kit Ultimate Jutsu 7 Star นั่นเองนะครับผมซึ่งก็คือมา re-kit ครั้งแรกก็เป็น 7 ดาวกับเขาเลยนะครับผมก็ขออนุญาตเท้าความนิดนึงเกี่ยวกับตัวของพระแม่คางูยะนะครับผมสำหรับตัวของคางูยะนะครับผมเข้ามาเกมครั้งแรกเมื่อตอนกิจกรรมฉลองครบรอบ 3 ปี Anniversary เป็นตัวละครแจกฟรีใน S.A.M Surprise Tag Mission ของตัวนารูโตะร่าง Light ซาสึเกะ Shadow แล้วก็ซากุระร่าง Great Ninja War นะครับผมเป็นตัวละครแจกฟรีจากแซมนะครับผมและปัจจุบันนะผมได้มีการ re-kit คู่กับตัวของซากุระเอ้ยขอไปครับผมป้าเซนเดะนะครับผมร่าง Great Ninja War ทำเป็นตู้คู่นั่นเอง ซึ่งพระแม่คางูยะนะผมแค่การ re-kit ครั้งแรกก็ไม่ใช่ ulti 5ดาวแต่ว่าเป็น 7 ดาวกับเขาแล้วพร้อมกับมีการ limit break เลยทีเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าสำหรับตัวของพระแม่คางูยะที่มีการ re-kit มาครั้งนี้นั้น จะโหดแค่ไหน แต่ผมขอเรียก spoil เลยว่าโหดจัดๆเลยนะครับผม เริ่มกันที่ ulti ของพระแม่คางูยะนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยผมต้องขอเกริ่นไว้ก่อนนิดนึงนะผมว่าตามปกติแล้วตัวละคร 7 ดาวในเกมนี้หรือ ulti 7 ดาวนะครับผมมันจะมีความโหดความเทพขึ้นอยู่กับตัวของเลเวล ulti ใช่ไหมผมอย่างเช่นอัพเป็นเลเวล6อัพเป็นเลเวลที่ 8 หรือว่าการเก็บเกรดให้เต็มใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยผมต้องขอบอกก่อนว่า ulti ของคางูยะนั้นเป็นอะไรที่พิเศษอย่างมากก็คือแหกทุกกฎฟิสิกส์ของ ulti 7 ดาวทุกตัวในเกมนี้เลยก็ว่าได้นะผมเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ต้องอัพก็เทพได้เอาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะผมนะ เริ่มจากอย่างแรกนะผมคางูยะถ้าเกิดว่าคุณใช้ ulti นี้ในการกันบ้าน แล้วก็เอาตัวละครไปกันบ้านนะครับผมตัวของคางูยะจะทำการลด CP ศัตรูตัวละครที่โดน ulti ของคางูยะนั่นเองผมสมมติว่าถ้าเกิดว่าผมเอาคางูยะไปกันบ้านนะผมแล้วก็คางูยะกด ulti โดนศัตรูนะผมนะศัตรูที่โดน ulti ของคางูยะนั้น จะโดนลด CP ลงด้วยนะผมเหมือนกับ skill อีกาของอิทาจิแล้วก็ buff พิเศษเพิ่มเติมอีกอย่างนึงก็คือการ buff overtime CP นะผมแต่เดิมทีแล้ว overtime คือการลด damage ต่อเนื่องตลอดเวลาให้กับศัตรูนะครับผมซึ่งในเกมนี้ส่วนใหญ่จะมีแค่อย่างเดียวก็คือการติดในส่วนของการลดพิษกับอีกอย่างนึงก็คือในส่วนของการลด HP ใช่ไหมครับผมมันจะมีอยู่แค่นี้ก็คือเอาง่ายคือหลักๆคือรวมกันก็คือลด HP ใช่ไหมครับนั่นก็คือ overtime แบบปกติกับ overtime พิเศษที่มีการเพิ่มมาในส่วนของตัวคังงูยะก็คือ overtime CP ครับผมก็คือเมื่อคุณใช้กันบ้านเนี่ยแล้วศัตรูโดน damage จาก ulti คังงูยะนะครับผมจากที่โดนลด CP ไปแล้วนะผมจะโดนลด overtime CP อีกก็คือจะทำการลด CP ศัตรูตลอดเวลาแบบต่อเนื่องนะผมก็คือถ้าเกิดศัตรูไม่ล้าง buff เนี่ยก็จะโดนลด CP ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ตัวของ ulti คังงูยะถ้าเกิดใช้โดนศัตรูนะผมจะติดสถานะมึนงงนะผมนะติดช็อตติดมืดบอดติดใบแล้วก็ overtime แบบธรรมดาก็คือทำการลด HP ไปเรื่อยๆนะครับผมและเมื่อคุณใช้งาน ulti คังงูยะก็จะในส่วนของตัว buff พลังโจมตีเพิ่มเติม ATK Critical Hit Rate นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว ulti level ที่1ถึง7เนี่ยจะได้ในส่วนของการต้านธาตุแบบธรรมดาก็คือต้านธาตุ normal เล้ง release annihilation manipulate แล้วก็ impact นะครับผมและหากคุณอัพตัวของ ulti คังงูยะเป็นเลเวลที่ 8 นะผมนะก็คือจะได้ในส่วนของการลด cooldown skill ulti ลงนะครับผม 50%ขออภัยลด cooldown skill จัสุดลง 50%นะผมก็คือ skill ธรรมดาของคุณจะถูกลดลง 50%นั่นเอง ซึ่งไม่รวม ulti นะครับผมแล้วก็จะได้ส่วนของ buff effect ต้านธาตุ EX ทุกสีก็คือ EX Length Release Annihilation Manipulate แล้วก็ Impact นะครับผมก็คือต้านทุกสีเลย ซึ่งก็คือถ้าเกิดคุณอัพเป็นเวล8ก็ตามนั้นนะครับผมก็คือ skill ของคุณนั้นจะโดนลด cooldown ลง 50%นะผมและยังไม่หมดแค่นั้นนะผมสิ่งที่ผมได้เกริ่นไว้ก่อนนั้นก็คือ สิ่งที่คังุยะมีแต่ตัวอื่นไม่มีและความเทพของพระแม่ที่แท้จริงของ ulti ใบนี้นะครับผม ตัวละครตัวอื่นในเกมนี้นะเวลาคุณเก็บเกจสีแดงเต็มนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าอมตะ10วิ ได้ buff ตายเกิดใช่ไหมครับผมอย่างเช่นล่าสุดก็คือ buff ใหม่ก็คือตายเกิดทั้งทีมของตัวคุชินะกับซากุระใช่ไหมครับผมแต่ของคังุยะเราทำแบบนั้นไม่ได้นะสิครับแต่ว่ามันเทพกว่านั้นอีกก็คือตัวของ ulti พระแม่คังุยะ <coughs> ถ้าเกิดคุณเก็บเกจสีแดงจนเต็มนะครับผมแล้วคุณทำการกดใช้งาน ulti หลังจากที่เกจสีแดงคุณเต็มแล้วเนี่ยตัวของ cooldown skill ครั้งถัดไปของ ulti คังุยะคุณจะถูกลดลง 50% หรือก็คือครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับผมเอาง่ายก็คือ สมมุติว่าปัจจุบันนะผมคุณ ulti คังุยะเลเวล1นะครับผมเลเวล1เลยนะ cooldown อยู่ที่ 66 วินาที แล้วคุณไปเล่นดันบ้าน ulti คุณนะผมเก็บเกจสีแดงจนเต็มนะผมแล้วคุณทำการกดใช้งาน ulti cooldown skill จาก 66 วินะครับผมจะเหลือเพียงแค่ 33 วิแต่ย้ำว่าได้เฉพาะครั้งถัดไปหลังจากที่คุณกด ulti แล้วนะผม เช่นถ้าเกิดสมมติว่าห้องแรกผมเจอสติเกต final และเกจสีแดงผมเต็มเนี่ย ผมกด ulti ใส่เกจ final นะผมนะ cooldown ครั้งถัดไปของผมเนี่ยจะ 33 วิ แล้วพอมาห้องถัดมาผมเจอโต final แต่ผมทำการกด ulti เลยโดยที่ไม่รอเกจสีแดงเต็มเนี่ย cooldown skill ผมจะกลับมาอยู่ที่ 66 วิเหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดผมเก็บเกจสีแดงเต็มทุกครั้งที่ผมกดใช้งาน ulti คังุยะนะครับผมบอกได้เลยว่า cooldown skill คุณจะลดลงไป 50%โดยที่คุณไม่จำเป็นที่ต้องอัพเลเวล ulti เป็นเลเวล10 หรือ 11 เลยด้วยซ้ำนะผม เพราะว่าคุณต้องอัพเลเวล ulti เป็นเลเวล10 อัพใช่ไหมผมถึงจะได้ cooldown ประมาณ 30 วิแต่นี่คือแค่คุณเก็บเกจแดงให้เต็มเนี่ยคุณก็ได้ cooldown จาก 66 เหลือ 33 วิแบบงงๆนะครับผมแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ต้องอัพ ulti ก็ cooldown ลดลงเหลือแค่นี้ได้ และอีกอย่างหนึ่งเวลาไปดันบ้านเนี่ยเราไม่ต้องการ ulti ที่แบบว่า damage มากมายใช่ไหมแต่ว่าสำหรับคังุยะเนี่ยครับผมมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าสมมตินะผมสมมตินะในกรณีถ้าเกิดนี้นะครับผมคังุยะเป็นตัวละครสีเขียวซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จำเป็นที่ต้องมี damage ที่สูงครับผมเพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นที่จะต้องมี ulti เวลสูงด้วย ถ้าเกิดคังุยะ ulti เวล15นะผมคิดตามผมนะว่า cooldown มันอยู่ที่ 25 วิบวก ability ตัวละครเนี่ย cooldown ลดลงไปอีก 5 วินะครับผม cooldown เหลือ 19 วินาที และ cooldown 19 วิบวกกับเกจสีแดงเต็ม cooldown ลดลงไปอีก 50%คิดตามนะครับผม cooldown จาก 19 วินาที ลดไปอีก 50 เหลือเท่าไหร่ครับผม คำตอบคือ เหลือ 14.5 วินาที ถูกไหมครับ เอ้ย ผิดนี่หว่ากู เหลือแค่ประมาณ 10 วิอ่ะ เออ 9 วิอ่ะ 9 วิ 10 วิอ่ะ คือแบบ ulti คางุยะเหลือแค่ 10 กว่าวิครับผม เอาคุณคิดสภาพดูว่าคุณใช้ ulti ได้ทุกๆ 10 กว่าวิ คือแบบไม่ต้องแบบอะไรมากมายอ่ะ คือผมไม่พูดไม่ออกแล้วอ่ะ นี่ก็คือ ulti คังุยะครับ นี่แค่ ulti นะครับผม ต่อกันด้วยตัวของสกิล Limit Break นะผมของพระแม่คางูยะ ซึ่งแค่ตู้ตัวละครเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นคางูยะนะครับผมเจอ ulti แบบนั้นเข้าไปเนี่ยโอ้โห มือไม้น้ำลายไหลกันเลยทีเดียวนะครับผมแบบว่าเพชรในมือมันสั่นไหวใช่ไหมเอ่ยทีนี้มาต่อกันด้วยตัวของสกิล Limit Break นะครับผมนะทำอะไรได้บ้างสำหรับสกิล Limit Break พายุทรายของพระแม่คางูยะนะครับผมก็จะมี buff effect คล้ายๆกับตัวของ ulti นะครับก็คือเมื่อศัตรูที่โดนตัวของสกิลพายุทรายในกรณีของการกันบ้านคางูยะโดยใช้สกิลนี้นะผมศัตรูจะโดนทำการลด CP ลงนะครับผมแล้วก็ เมื่อใช้ตัวละครเป็นกันบ้านเท่านั้นนะผมนะและเมื่อตัวละครโดนสกิลพายุทรายจะทำให้การติดสถานะ slow นะครับผมแล้วก็ลดต้านท่าสาย release นะแบบธรรมดา manipulate แล้วก็ impact นะครับผมแล้วก็เพิ่ม buff อมตะให้เฉพาะกับตัวคางูยะเองทำการ recover HP CP นะผมแล้วก็ทำการแสดงตำแหน่งกับดักนะครับผมแล้วก็ตัวของสกิลพายุทรายตัวนี้นะผมทำการ damage ทำ damage ทวีคูณกับตัวละครที่ติดสถานะลดสถานะนั่นเองนะผมนะคือยังไงก็คือจะทำการทำ damage ทวีคูณกับตัวละครที่โดนลด buff นั่นเองก็คืออย่างเช่นสมมุติว่าตัวละครของเราเนี่ยจะไม่มีผล debuff ตามตั้งแต่เริ่มมาใช่ไหมครับผมทีนี้ก็คือถ้าเกิดว่าโดนลดผล buff อะไรก็ตามสักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการลดเกราะลดต้านธาตุลดความเร็วเคลื่อนที่ลด damage หรือลด critical ถ้าเป็นบรูโตะกับคาวากิเนี่ยจำกัดไว้แค่ว่าต้องเป็นลด ATK กับลด critical ใช่ไหมครับผมแต่คางูยะครับผมก็คือถ้าเกิดโดนลดสถานะอะไรก็ตามที่ทำให้แบบว่าผลแต่เดิมของตัวละครเนี่ยโดนลดลงนะครับผมอย่างเช่นโดนลด slow หรือว่าโดนลด ATK โดนลด critical ลงเนี่ยตัวของสกิลพายุทรายคางูยะจะทำ damage ทวีคูณทันทีนะครับผมและเมื่อคุณอัพสกิลเป็นเลเวล8จะทำการ recover HP CP เพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดคุณอัพ Limit Break ของคางูยะนะครับผมเป็น Limit Break บวก1ก็จะได้ในส่วนของการลด cooldown เพิ่มเติมนั่นก็คือจากสกิลเลเวล8เนี่ย cooldown 8วินาทีก็จะเหลือ cooldown แค่5วิในการ Limit Break บวก1นะครับผมแล้วก็ในส่วนของการ Limit Break บวก2จะทำการลดระยะเวลาอมตะศัตรู3วินาทีแล้วก็ทำการ Limit Break บวก3เราจะทำการทำ damage เพิ่มเติม 30% กับตัวละครสายสีฟ้าหรือตัวละครสกิลนะครับผมก็คือเช่นตัวของโอบิโตะหรือว่าตัวของอินดรานั่นเองนะครับผม ต่อกันด้วยสกิลสุดท้ายก็คือสกิลลาวาของพระแม่คังุยะที่เราได้คาดการไว้ว่าคังุยะมันจะต้องมีสกิลลาวามาแหละว่าเป็นสกิลแบบ target ใช่ไหมล่ะก็มาจริงสำหรับตัวของสกิลปลดกับดักลาวาของพระแม่คังุยะทำอะไรได้บ้างนะครับผมก็เริ่มจากตัวของเอฟเฟกต์นะครับผมก็คือเมื่อคุณใช้ตัวของสกิลนี้ให้คังุยะในกรณีของการกันบ้านอีกแล้วนะครับผมก็ตัวของสกิลนี้จะทำการติดสถานะนะครับผม Overtime CP ก็คือทำการลด CP ศัตรูตลอดเวลานะครับผมนะจนกว่าศัตรูจะทำการล้าง buff หรือว่าหมดเวลาของตัว Overtime ออกไปนะครับผม2ก็คือเมื่อศัตรูโดนสกิลนี้หรือโดน damage จากสกิลจะทำการล้าง ล้าง CP ศัตรูผมก็คือทำการลด CP ศัตรูนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำการ overtime HP ตามปกติด้วยนะครับผมแล้วก็ทำการลด damage นะครับผมล้าง buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองนะครับผมเพิ่มอมตะให้กับตัวเองและรวมถึงเพื่อนร่วมทีม เพิ่ม buff กันสถานะให้กับตนเองรวมถึงเพื่อนร่วมทีมนะครับผมแล้วก็ทำการ skill นี้ปลดกับดักนะครับผมแล้วก็ทำ damage ทวีคูณกับตัวละครที่โดนลดสถานะนั่นเองนะครับผมก็คือเหมือนกับตัวของ skill พายุทรายก็คือเมื่อศัตรูเนี่ยนะครับผมโดนลดสถานะอะไรก็ตามที่มันมีแต่เดิมแล้วนะครับผมอย่างเช่นลดความเร็วเคลื่อนที่หรือว่าลด critical ลด ATK ก็จะทำการทำ damage ทวีคูณทันทีโดยที่ไม่เกี่ยงอะไรก็ตามนะครับผมก็มีประมาณนี้สำหรับตัวของ skill ลาวาสั้นๆนะครับผม ก็จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิวตัวของพระแม่คางูยะ 7 ดาวนะครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาสรุปกันท้ายคลิปสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมถ้าเราไม่มองในส่วนของตัวป้าซึนาเดะแล้วเอาแค่เฉพาะโฟกัสตัวของคางูยะตัวเดียว ผมขอพูดเลยว่าแนะนำให้สุ่มอย่างไม่ต้องคิดนะครับผมคือตัวของคางูยะเนี่ยถ้าให้ผมเทียบกับคุชินะแล้วก็เทียบกับตัวซากุระด้วย นี่คืออีกหนึ่งตัวละครกันบ้านสาย DPS นะครับผมนี่เป็นตัวละคร DPS กันบ้าน ซึ่งเป็นสิ่งที่หายากมากสำหรับเกมเกมนี้นะครับผมที่มันจะมีมาสักตัวหนึ่งผมถามหน่อยครับ DPS กันบ้านตัวล่าสุดคือใครครับผมมาดาระร่างคน ซึ่งปัจจุบันนะผมหลังจากมาดาระร่างคนมามีใครบ้างครับที่เป็น DPS กันบ้านแบบเทพๆก็มีการะที่เพิ่งมาเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมาใช่ไหมครับผมและนี่ก็คือมันพระแม่คางูยะอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว DPS กันบ้านในส่วนของบ้านนอก และสามารถยืนบ้านนอกได้ชิวๆเพราะอะไรครับผม skill คางูยะทั้ง2 skill เป็นอมตะ รวมกับ skill 4ดาวอันเก่าของพระแม่คางูยะที่เป็นอมตะด้วยเช่นกัน ซึ่งตัวของ skill นั้นนะผมจะทำการ warp และทำการยื้อเวลาได้ดีแบบมากๆ เมื่อก่อนนี้แต่เดิมทีพระแม่คางูยะเองก็เป็นตัวละครยื้อเวลาที่โคตรดีอยู่แล้วผมตั้งแต่ที่มันมานะครับผมและปัจจุบันนะผมรวมกับตัว limit ข้างนี้เข้าไปนะผมนะอมตะทุก skill และรวมไปถึงตัวของถ้าเกิด ulti คุณอัพเป็นเลเวลที่8นะครับผม cooldown ลดลงครึ่งหนึ่งหรือเอาง่ายก็คือถ้าเกิดสมมติว่าคุณเอาไปเล่นดันบ้านนะครับผมมีทั้งปลดกับดักมีทั้ง warp ข้าม map นะครับผมมีทั้งในส่วนของการแบบว่าทำ damage ทวีคูณ แล้วก็มีทั้งในส่วนของการติดนู่นนี่นั่นนะผมคือมันครบเครื่องมาก และการเล่นในส่วนของตัวบ้านในครับผมถ้าเกิดคุณสังเกตดู skill พายุทราย คุณสามารถวางหน้าประตู แล้วคุณเดินเข้าได้ หรือคุณเล่นแบบปกตินะผมนะจะเล่นได้ 2 อย่างเลย จะแหกก็ได้ แต่ถ้าแหกเนี่ยคุณต้องใช้พายุทรายอย่างเดียว ไม่สามารถใช้ ulti ได้แต่ถ้าเกิดคุณเล่นแบบปกติ คุณเคลียร์บ้านนอกทั้งหมดทุกตัวแล้วนะผมนะ คุณทำการวางพายุทรายเลย แล้วคุณก็ทำการเดิน warp เข้าบ้าน warp เข้าบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยศัตรูจะโดนพายุทรายแล้วก็โดนดูดนะครับผมบางทีน้องลินอาจจะติดไปด้วย หรือง่ายๆก็คือต่อให้พายุทรายจะดูดไม่ดูดลินเนี่ยนะคุณยังมีเวลาอยู่อีกเยอะเพราะตัวคุณเป็นอมตะตลอดเรื่อยๆเมื่อคุณกดใช้งาน skill นะครับผมและคุณก็แค่วนตัวของ skill Limit Break skill warp skill ตัวของลาวาวนไปเรื่อยๆนะครับผมเอาง่ายคือคุณเป็นอมตะแทบจะตลอดเวลาเลย แล้วคุณก็กด ulti ตอนที่ทุกตัวเนี่ยหมด buff อมตะแล้วนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปสำหรับพระแม่คังงูยะนะครับผมคังงูยะเป็นตัวละครพิเศษที่ทำ damage ทะลุธาตุนะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยตัวของตัวละครเนี่ยจะมี buff กันสถานะอยู่ก็คือ จะไม่ได้รับผลลบของตัวละครใช่ไหมอย่างเช่นการติดป้ายติดช็อตติด overtime นู่นนี่นั่นจะไม่ได้รับเลยใช่ไหมครับผมแต่ของคางูยะครับผมตัวของ damage ที่ทำได้จากตัวของ skill คางูยะนั้นนะผมจะทำ damage ทวีคูณพิเศษที่เป็น damage พิเศษนะผมเฉพาะการทะลุธาตุผมก็คือต่อให้ศัตรูจะมี buff กันสถานะอยู่ แต่คางูยะจะยังทำ damage เท่าเดิมโดยที่ไม่ลดลงแม้แต่น้อยเดียวนะผมหรืออาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมด้วย ก็คือสมมุติว่าถ้าเกิด skill ตัวละครนะผมนะสมมุติว่าของคางูยะนะเป็น skill สีเขียวนะผมยกตัวอย่างเช่นตัวของ skill พายุทรายถ้าเกิดเป็น skill สีเขียว และศัตรูมี buff กันสถานะเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราต้องลดเกราะธาตุสีเขียวก่อนศัตรูถึงจะทำ damage แรงใช่ไหมครับผมแต่คางูยะไม่จำเป็นครับผมคางูยะสามารถทำ damage ทะลุเกราะธาตุโดยที่ศัตรูไม่จำเป็นต้องติดลดเกราะหรือติดลดเกราะธาตุเลยด้วยซ้ำผมเอาง่ายคือพายุทรายของคางูยะสามารถทำ damage ทวีคูณใส่ได้เลยตรงๆ โดยที่ต่อให้ศัตรูจะมี buff กันสถานะอยู่ นี่คือความ epic ครับผม ซึ่งมันมีผลทั้งตัวของ skill ลาวาและ skill พายุทราย คุณก็ลองไปดูตัวของ skill สีธาตุเอาละกันนะผมว่ามันเป็นสีอะไร เอาง่ายคือมันสามารถทำ damage ทะลุสีธาตุนั้นได้เลย โดยที่ต่อให้ศัตรูจะมี buff กันสถานะอยู่ นี่คือความ epic มากของพระแม่คางูยะ คือเป็นตัวละครรีคิดที่รีดเพชรมากครับผม คือ 4,400 เพชร ถ้าเกิดจะอุปกรณ์นินจา 6 ดาวให้ครบนะครับผม แต่ผมคิดว่าเป็น skill ที่ดีมากและเป็นตัวละครที่คุ้มที่สุดเท่าที่ผมคิดว่าดีมากที่สุดแล้วในการรีคิดตั้งแต่ตัวของมาระจนมาถึงปัจจุบันนะผม ถ้าเกิดไม่นับตัวของซากุระ ผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครรีคิดที่ดีกว่าตัวละครมาใหม่ อย่างเช่นตัวของ คุชินะ ตัวของซากุระ หรือว่าตัวของ อิทาจิเอ็นบุด้วยซ้ำนะผมผมเลยเชียร์ว่าตู้นี้เป็นตู้ที่ควรสุ่มอย่างมากครับผมถ้าเกิดคุณโฟกัสเอาแค่ตัวของคางูยะ แล้วคุณไม่ต้องไปสนใจป้าซึนาเดะเลยเพราะป้าซึนาเดะเนี่ยเป็นตัวละครที่ทุกตัวสามารถมาทดแทนได้เพราะเป็นตัวละครสำหรับการดันบ้านตามปกติเลยครับผมก็แค่ย้อมแมว skill ตู้นี้คือขายจริงๆ คือขายคางูยะนะครับผมผมว่าเกมมันค่อนข้างจะ genius นะที่มันเอามาลงไว้ตู้ SAM เพราะว่าตู้ SAM เนี่ยมันจำกัดที่ว่าคุณต้องได้อุปกรณ์นินจาก็ต่อเมื่อคือคุณสุ่มถึง 4,400 เพชรนะครับผมแต่มันไม่เหมือนกับตู้ Round Up ที่คือคุณสุ่ม skill ครบปุ๊บคุณหยุดพักได้เพราะว่าคุณสามารถหาอุปกรณ์กับชิ้นส่วนได้ที่ตัวของตัว Round Up นะครับผมแต่ว่าตู้นี้คุณจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อคุณได้อุปกรณ์นินจา 6 ดาวครบนะครับผม 4,400 เพชรนะครับผมถ้าเกิดว่าใครได้ skill ครบก็ถือว่าใช้กันบ้านได้ดีอยู่ในระดับหนึ่งแล้ว หาอุปกรณ์อื่นมาทดแทนก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดใครอยากได้พระแม่สุด 4,400 เพชรครับผมผมว่าไม่ใช่ราคาที่แพงเกินไปสำหรับตัวละครกันบ้านที่อาจจะถึงกับขั้นการโตเกีย final ได้ เพราะมันสามารถ warp หนีและยื้อเวลาได้แบบอมตะทุก skill นะครับผม เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดี ก็ประมาณนี้เอาไปประกอบการตัดสินใจนี่เป็นเพียงแค่การแนะนำและการรีวิวนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าและ stream ถัดไปเสือมานะครับบ๊ายบายไปละ
決して譲らない、失望させない。決して置き去りにはしない。決して泣かせない、さよなら言わない。決して嘘で傷つけない。決して譲らない、失望させない。決して。